สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นติดตานะคะ ดูเพื่อนๆดู ตอนนี้ นี่นะคะ อันนี้กับอันนี้เป็นติดตารุ่นเดียวกันนะคะ นี่เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นยอดแดงๆกำลังจะเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายพันธุ์อะไร อันนี้เป็น Shadow of the Moon ค่ะ ฮันติงตัน ฮันติงตันนะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เพียค่ะ อืม คุณเพียชอบมากเลยนะคะ นี่ อืม ใครที่ชอบติดตาเองนะคะ จะได้กุหลาบแบบพันธุ์ที่เราชอบไว้เยอะๆเลย นี่ แวะดูโอดิเซียหน่อยเนาะ แวะดูโอดิเซียหน่อย อ้าว นี่นะคะ เหตุผลของการติดตาทำไมเราถึงชอบติดตาเอง เพราะเราอยากได้สายพันธุ์อันที่เราชอบเยอะๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ